สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือหน่อยวนรอบคันช้าๆชัดๆกับตัวนี้ Toyota Camry ปี 2010 นะครับ 2.4 Hybrid นะครับ ตัวนี้สุดในรุ่นนะครับหายากมากไมล์ 200,000 โลนะครับไมล์ 200,000 โลเขาเรียกว่าเปลี่ยน แบตเตอรี่ใหญ่เป็นแบตเตอรี่เล็กมาแล้วรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับมีป.1 ให้นะครับคันนี้ผมขายให้ในราคานะครับลงแม็กมาแล้วด้วยนะเป็นขอบ 17 นะหายากมากกุญแจ 2 ดอกมีป.1 ยางใหม่ภาษีปี 65 นะครับยางเปลี่ยนมาปี 20 ปลายปีเพราะนั้นรถครบถ้วนสมบูรณ์ความคันนี้ผมเสนอขายในราคา 399,000 บาทกับตัวเจ้าตัวนี้ Camry Hybrid สีขาว 399,000 บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืน เต็มจำนวนนะครับใครอยากได้รถคันนี้คันนี้ผ่อนประมาณผมทำโปรโมชั่นให้ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ทำให้ผ่อน 7,000 กว่าบาทรายได้ประมาณ 14,000 15,000 ขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ก็ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอียู add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมานะครับ รายได้ประมาณ 14,000 บาท 4,500 ขึ้นไปทักมาได้เลยทุกอาชีพนะถามว่า แคมรี่คันนี้เหมาะกับประเภทไหนผมแนะนำนะ 1 มันได้เครื่อง 2,400 2 โครงสร้างใหญ่ body ใหญ่ แน่นอนแหละครับรถมันนิ่มขับสบายมันหรูหรานะครับแล้วก็มันนิ่มเพราะฉะนั้นการเดินทางต่างจังหวัดผมว่าข้ามเดินทางระยะไกลผมว่าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับกับตัวนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสีขาวนะครับลงล้อแม็กมาแล้วมีกระจกด้านข้างมือจับโครเมียม มือจับโครเมียมนะตัวไฮบริดนะครับ และยิ่งช่วงนี้น้ำมันแพงไฮบริดยิ่งตอบโจทย์เข้าไปใหญ่พี่ดูดิ เจ้าของเก่าของครบหมดนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะผมชอบตรงนี้แหละรถเขาเข้าศูนย์ตลอดและท้ายหลังก็เดิมเห็นไหมครับนะครับคู่มืออะไรคือสิ่งที่ผมชอบรถบางคันนะครับไม่ว่าคือถามว่านี่รถปี 2010 วิ่งมา 200,000 200,000 เป๊ะเลยนะเยอะไหมผมว่าไม่เยอะ นะครับผมว่าไม่เยอะรถสภาพผมว่ารับได้นะสภาพอยู่ในขอบเขตที่รับได้ดูนี่แล้วตะเข็บข้างก็เดิม โอ้โหเหนียวมากไม่เคยแกะเลยมั้งดูดิ นี่ครับ ตะเข็บข้างก็เดิม นะครับตะเข็บข้างเดิมนะโอ้ยฝนตก นะครับดูนี่ นี่ ตะเข็บข้างเดิมหมด เห็นไหมครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับรถเดิมรถสวยนะครับเปิดให้ดูหมดทุกจุดนะเราขายกันแบบนี้นะครับเปิดดูบ้านๆนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมนะ นะครับโน้ตฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับทุกคันและไร้ห้องเครื่องช้าๆจะชัดนะเป็นตัวไฮบริดตัวใหม่นี่คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นมอกงมอกอยู่ครบหมดนะครับขายราคานี้ไม่แพงนะเพราะว่ารถสภาพไม่สวยเขาขายกันอยู่37 38ผมขาย399และอย่าลืมนะครับผมฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวให้นะค่าจัดค่าโอนก็ 2-3 หมื่นแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเดิมๆจริงๆ นะครับต้องเปิดให้ดูถึง4ฝั่งนะครับเปิดให้ดูครบ4ฝั่ง แล้วเดี๋ยวเราไปลองรถกันนะครับเปิดให้ดู4ฝั่งแล้วลองรถกันนี่ สุดนะครับสุดในรุ่นอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปนั่งลองรถกันฝนตกพอดีเลยไป นะครับเดี๋ยวไปนั่งลองรถกันนะครับกับตัวนี้ไฮบริดนะ 2.4 ไฮบริดนะผมไม่รู้จะตกหนักหรือเปล่า นะครับ นี่ครับ body border เดิมหมดนะแล้วก็ โอ้โห เปิดเพลงจะดังเชียวโอ้ยแอร์อยู่ไหนเนี่ย อ้าวยังไม่ได้เปิดรถสตาร์ทรถแล้ว นี่ครับนิ่มมาก นี่นะ คือถ้าเกิดพี่จะดูรถผังหน้าจอเนี่ยครับเห็นไหมเป็นเดิมๆเลยนะ ผังหน้าจอเขานี่คือเดิมหมดนะ ผังหน้าจอนี่คือแบบว่าตัวอักษรตัวเลขอะไรครบหมดและแอร์นี่ดูแอร์ที่ก้นนะ signature ของเขารวมถึงที่บังแดดด้านหลังและเบาะลายไม้เบาะหนังนี่คือสภาพสมบูรณ์มากนะรถบ้านนะไมล์200,000 โลแล้วพี่ดูดิมีกล้องหน้ากล้องหลังมาครบแล้วนะเขาติดเขาเรียกว่าอะไรกระจก เดนโก้กระจกหลังเดนโก้ก็คือเรียกว่ามีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็คือพี่ซื้อไปก็เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ความเนี่ยกล้องหลังมองได้ตลอดเวลาเลยชอบไม่ชอบล่ะ ในราคา399ได้รถคันใหญ่เครื่อง 2,400 และแคมรี่นะรถผู้บริหารนะครับ รถผู้บริหารนะไปไหนก็ไปได้ทั่วและรถดีรถเนียบ เนียบนะนี่ยังไม่ได้คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะนี่คือเอามาให้เห็นเลยดิเจ้าเนี่ยยังของเจ้าของเก่ายังอยู่เลยเห็นนะครับนี่คือเราขายของแบบนี้เลยคือมายังไงเรามาวันแรกเราเอามาทำให้ลูกค้าดูก่อนเลยเฮ้ยรถสภาพแบบนี้นะลูกค้า happy ไหมถ้าลูกค้า happy เราลุยกันต่อถูกไหมพี่ ดูนี่นะ โอ้โหช่วงล่างแน่น นะเข้ารถถามว่ารถมันดีไงพี่รถมันเข้าศูนย์ตลอด มันดีตรงนี้แหละนะครับคือเขาเรียกว่า คือดูแลเหมือนลูกอ่ะคือเขาเรียกว่า ไรไม่ให้ลุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอ่ะนะฮะ โอ้โหรักลูกรักลูกรักคันนี้มากแล้วคิดดูดิภาษีเพิ่งต่อ อะไรนะ ยางเพิ่งเปลี่ยนประกันก็เพิ่งต่อป.1 ไปนะครับทุกอย่างคือแบบว่าเขาไม่อยากจะขายนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนรถเขาเลยต้องขายนะ เนี่ยใจจริงๆเขารักรถคันนี้มากเลยใครได้ไปรถคันนี้ต่อเขาโหก็ถือว่าสุดยอดสุดยอด พี่ดูดิเนี่ยเดี๋ยวผมทำความเร็วให้ดูนะ โอ้แคมรี่แต่แคมรี่ไม่ต้องพูดเยอะมันก็นิ่มของเขาอยู่แล้วอ่ะ มันก็นิ่มของเขาอยู่แล้ว ฝนตกหน่อยนะ ดูซิเบรกดีไหมยางปี20นิ่มกริบเลย โอ้โหด้วย นิ่มกริบเลยแล้วภายในนี่โอ้โห มาเอาเถอะมาเอากันเถอะเชื่อผม มาเอากันเถอะ นะครับก็ประมาณนี้นะก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดผมไม่เก็บบัตรให้นะครับก็มีเบาะหนังลายไม้มี disc มี AUX มี AM FM AM FM ก็เปิดได้ถึง2ช่องโฟลเดอร์เปิด seat ได้สแกน track ได้ตัวอักษร CD ได้เนี่ยครับแล้วปรับได้6สัญญาณแล้วก็นี่ระบบแอร์ผังหน้าจอ2ฝั่งแล้วคือภาพแล้วคือตัวอักษรมันชัดนี่คือยังไม่ได้ไปเก็บงานลายมงลายไม้ก็คือ จริงมันสภาพมันค่อนข้างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ใครที่อยากได้รถผมว่าแนะนำเลยและได้สีขาวด้วยในตลาดตอนนี้สีขาวไม่มีของนะ ผมบอกให้ผมเช็คมาแล้วปี 2010ครับสวยมาก399นะครับราคานี้ซื้อไปเถอะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มาปี 2021 นะครับเช็คศูนย์มาแล้วผมเช็คศูนย์มาให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะก่อนซื้อเราก็เช็คเหมือนกัน เหมือนที่ลูกค้ากลัวลูกค้าบอกเช็คให้หน่อยได้จัดให้ นะเพิ่งเปลี่ยนลูกเล็กลูกใหญ่มาปี 21 นะครับก็สบายใจเปลี่ยนศูนย์ด้วยนะผมถึงบอกถ้าเกิดเขาเปลี่ยนศูนย์ก็คือเขาไม่ตั้งใจจะขายอยู่แล้วเนี่ยมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังผมมันกล้องหน้ากล้องหลังเลย โอ้โหโคตรเจ๋งเลย นะครับถ้าเกิดอย่างนี้ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะครับอยากได้ก็ นะครับก็แท็กเพื่อนแท็กฝูงหน่อยหรือว่าใครที่กำลังหารถใหญ่ครอบครัวพาไปเที่ยวต่างจังหวัดแคมรี่นี่ผมว่าตอบโจทย์นะไปได้ทั่วนะ เพราะว่าเครื่องเขา 2,400 แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับได้เครื่องใหญ่ประหยัดน้ำมันผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้คันนี้เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเก็บงานให้นิดหน่อยรถก็สวยสวยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสดพี่เสือด้วยใครเพื่อนฝูงใครหาแคมรี่ปี 2010 อยู่แท็กเพื่อนแท็กฝูงแชร์เข้าไปนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ